คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาพบกับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบกันอีกแล้ว วันนี้อยู่กับค่าย Pragmatic Play กับเกม Phoenix Forge นะครับผมนะเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นมานานมาก เลยท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าไม่ได้เล่นนานจริงๆอันนี้ นะฮะถ้าใครเป็น FC เฮียก็จะเห็นว่าไม่ได้เล่นเลย รู้สึกจะเล่นช่วงนู่นเลยตั้งแต่ทำช่องแรกๆเลย มาดูกฎกติกาเกมนี้กันก่อนนะฮะน่าจะลืมกันไปหมดแล้วนะฮะโอเคมาครับผมมันใส่รักที่แพงที่สุดนะฮะจะเป็นตัวนี้นะท่านผู้ชม จะเป็นไอ้พวกกรอบใหญ่ๆพวกนี้ฮะจะเป็นตัวแพงนะฮะข้างล่างเป็นตัวถูกนะท่านผู้ชม แล้วก็ ไข่จะเป็นวายนะฮะแล้วก็ไอ้ไก่ตัวนี้นะฮะ จะเป็นโบนัสใช้3ตัวนะผมเกมนี้มันมีรูปแบบที่ว่า เวลาชนะรางวัลใช่ไหมท่านผู้ชมมันจะ ค้างแล้วเพิ่มคูณป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ บอกมาลักษณะ Temple นะก็คือฟีเจอร์ ลงหล่นปุ๊บ จะจ่ายชนะชดเชยเป็นรางวัลทั้งหมดนะฮะ หน้าจอ ไม่ใช่ต้อง ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับผมตัวคูณตำแหน่ง hotspot นะผู้ชม ก็คือจ่ายปุ๊บทิ้งตัวคูณไว้จ่ายปุ๊บถ้ามันจ่ายนะถ้ามันจ่ายซ้ำที่เดิมมันจะเพิ่มตัวคูณนะผู้ชม แล้วรู้สึกถ้าเข้า free game ไปตัวคูณมันจะทวีคูณขึ้นไปอีกนะอันนี้ มันจะเป็นประมาณนั้นมา เริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมไปวันนี้มีทุนที่ 32K นะฮะ ไปปั่นกันเลยนะปั่นกันให้หัวทิ่มหัวตำกันไปเลยครับ 32K นะฮะ จนกว่าจะเข้า free spin ได้นะโอ้ยเดี๋ยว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  มันเข้าไวจังอะ กด2ทีเข้าเลย <laughs> เอาอีกแล้ว เข้าไวอย่างนี้เข้าไวอย่างนี้ไม่จ่ายแน่นอน เนี่ยมันจะล็อกตัวคูณไว้หน้าธรรมดาก็เป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมเวลาจ่าย แต่รู้สึกมันจะไม่ค้างนะ เวลาคูณเสร็จมันจะไม่ค้างไว้ แต่ถ้าเข้า free game มามันจะค้างตัวคูณไว้ แล้วถ้ามันชนะรางวัลต่อมันค้างต่อเนื่องเลยครับผมนะตอนนี้ก็จัดไปที่คูณเท่าไหร่ อยู่ที่คูณ3โอ้โหรางวัลให้ไปแล้วผม810 บาทท่านผู้ชมอย่าบอกมาโผล่มากูกำไรไปแล้วปะเนี่ย โผล่มากำไรแล้วปะเนี่ย เหลือ5หมุนครับผม โอ้โหวายมาขนาดนี้เพิ่มตัวคูณไปเลยดีกว่าไปที่คูณ4แล้ว ถ้ามันไปชนะรางวัลไอ้ตรงช่องที่คูณเยอะๆนี่คือมันคูณหนักเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหเหลืออีก3หมุนนะอีก3หมุนนะโอ้โหวายมาขนาดนี้คูณไปเถอะจริงๆโอ้โหไปที่คูณ5กันแล้วโอ้ดอกนี้ไปแน่นๆ ข้างล่างคูณ6ท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้มาเล่นนานนะมาต้อนรับสดีเลยฮะอันนี้จริงๆโอ้โหแม่งเอาเรื่อง 2,000 แล้วท่านผู้ชม โอ้ยังไม่ขาดทุนเลยตอนนี้คือได้กำไรออกมาเลย 2,000 น่ะ เอาแล้วได้กำไรมาขนาดนี้กูต้องชิ่งแล้ววะเนี่ย โอ้โหแน่นๆเลยคูณแน่นๆท่านผู้ชมดอกนี้คูณแน่นๆ ปาไปแล้ว 3,000 เอาซะไม่อยากจะเล่นต่อเลยนะฮะ โอ้โหรางวัล nice รัวๆครับผม โอ้ดอกนี้ก็แน่นๆไปอีกแล้วครับได้แต่ตัวแพงด้วยนะ พี่เกมเนี่ยโอ้ 3,418 บาทท่านผู้ชมบอกเลยว่ากำไรว่ะ จริงๆเนี่ยกำไรไปแล้วเนี่ย อ่ะเล่นเบ็ด40แทนแล้วกันท่านผู้ชม แหมอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมเวลาถ้ามันชนะข้างนอกปุ๊บมันจะ ได้ตัวคูณเหมือนกันแต่มันจะไม่ค้าง อ่ะเรามีเพิ่มมา 5,000 แล้ว ดูดิจะเข้า free game หรือเปล่าเข้าไวไปจริงๆเผื่อข้างนอกไหลนะฮะเฮียเลยเพิ่ม bet ไป40เพราะกว่าจะเข้า free game อีกทีเฮียว่ามันไม่น่าเข้าไวแล้วล่ะ นอกจากเกมมันจะแหกออกมาจริงๆนะฮะเฮ้ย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  เฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ มาอีกดอกหนึ่งนี่งงเลยนะฮะ นึกว่าเกมบั๊ก ตัวรูปแบบเกมมันไม่ค่อยมีอะไรมากไอ้เกม ถ้าข้างนอกก็เน้นให้มันไหล ให้มันแบบว่าชนะปุ๊บไหลได้ต่อไหลได้ต่อเนี่ยมันก็จะจ่ายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยโอ้โหมันก็เพิ่มไปเหมือนกันครับอันนี้ มาดี แต่แตกนอกส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแตกเข้าต้องเข้าฟรีเกมแล้วมันถึงจะแตกไอ้ฟรี ไอ้ไก่เพลิงเนี่ยฮะอย่าเรียกมันนกฟีนิกซ์เลยแม่งหน้าเหมือนไก่ เรามาเทียบกับเฮียดิใครหล่อกว่ากัน นี่ จัดไปดอกนี้คูณ2ไหลต่อไหมไหลอยู่ไหลโอ้โหตัวคูณเต็มหน้า ตัวคูณเต็มหน้าถ้าไหลมาขนาดนี้ก็บึ้มไปดิครับผมโอ้โห จัดไปโอ้โหตัวแพง ไม่ลงแถวหนึ่งอะเมื่อกี้โอ้โหถ้าลงแถวหนึ่งนี่ มีเฮแน่นอน ละบอกเฮียว่าละไอ้ไก่จ๋ามันไม่มาแล้วแน่เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮียจะเล่นให้เหลือประมาณสัก 3,200 3,200แล้วก็พอดีกว่านะฮะ ถ้าเหลือ 3,200เดี๋ยวมันจะขาดทุนไม่เอาเราจะเล่นไม่ขาดทุนนะจริงๆได้กำไรควรชิ่งนะแต่กูไม่ชิ่งเอง กูโลภกูโลภ ความโลภทำให้เฮียเจ๊งมาเยอะ เจ็บมาเยอะเจ๊งมาเยอะแต่กูก็ยังทำ <laughs> ดอกนี้วายแน่นๆครับโอ้โห สีม่วงสีม่วงข้างล่างแถว3ไม่มี มา ดูซิว่าจะเข้า free game อีกกี่ไม้อีกกี่ไม้ถึงเข้า free game โหแต่อยู่ดีมันเข้าเลยอ่ะมันไวมากนะท่านผู้ชมกด2ทีมาเอาซะตกใจจริงๆ เดี๋ยวหมด300นี่พอดีกว่าท่านผู้ชม แมวเอาให้มันได้กำไรดีกว่าไม่อยากขาดทุนว่ะ ทั้งหมด300นี้ ไม่ได้กำไรก็ ไม่ได้กำไรเพิ่มก็ไม่เป็นไร ก็ได้กำไรอยู่แล้วนะมา 2,000 ท่านผู้ชม กดเองดีกว่า กดเองครับผมกดเองกดเองกดเอง ปรับเป็น30ดีกว่าฮะจะได้ยาวๆหน่อย เผื่อมีช็อตแตกเผื่อมีช็อตแตก มีไหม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  ไม่มีอยู่มีอยู่มีอยู่1ที มาท่านผู้ชมก็ว่ากำไรก็ 2,000 ไปดีกว่า เฮ้ยอย่าบอกแตกนอกอย่าบอกแตกนอก เฮ้ยแตกนอกปะเนี่ยแตกนอกปะเนี่ยแตกนอกปะเนี่ยโอ้โหสีน้ำเงินไหมสีน้ำเงินไหมโอ้โหสีน้ำเงินไม่ลงตรงนี้นะถ้าลงตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ4ตัวอิ่มอิ่ม อ่ะได้3ที ยังไง โอเครู้เรื่องครับผม อ่ะปัดเศษให้หมดก่อนนะผู้ชมนะ ไม่ให้กูไปปะเนี่ย โอ้โหมันยังให้อยู่มันยังให้เราอยู่นะผู้ชม2 บาทอะ มา2 บาท2 บาท มาดิมา2 บาท โอเคนะผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็แตกไป 2,000 นะแตกเข้าอย่างไวเลยนะผู้ชม ยิงแตกไป 3,000 นะเล่นไป 1,000 1,000 <laughs> นี่ดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของเฮียก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันไว้ด้วย สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
Make it clap.